ต้นกำเนิด สินประเสริฐก็คือนามสกุลผมนะผมก็ได้ ล่วงลับไปนะครับผมก็คือเสียชีวิตไปครับคือคุณ ทวดของผมคุณย่าของผมนะครับผมด้วยวัย 88 ปีนะครับผมแล้วก็ยังเหลือย่าอีกคนหนึ่งครับผม ที่แบบ ยังเหลืออยู่แล้วทำให้ผม หายข้อสงสัยนะครับผมว่า พวกเราเป็นใครมาจากไหน ที่จริงแล้วผมเพิ่งรู้วันนี้ครับผมว่า ผมโอมสายชิวนั้น ต้นกำเนิด ไม่ได้มาจากเมืองไทยครับผม เอางี้ เดี๋ยวผมให้ย่าเป็นคน ให้คำตอบเลยนะผมว่าพวกผมนั้นมาจากไหนนี่ย่าจะไปแล้วอ๋อ นี่ก็กำลังมุงย่าเลยน่าจะขอพร สวัสดีครับ เดี๋ยวผมลาย่าวันนี้มาถ่ายคลิปกับคุณย่าครับผม
อ๋อ
พูดเรื่องหลาน
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมาก
นี่มาย่าครับผมไม่ก็จะถ่ายเก็บไว้กับย่านะครับผมสงสัยนะครับผมก็อยู่มานานเนาะ
อ๋อ ผมสงสัยยังไม่เคยรู้จักย่ากันเอา
ผมไม่เคยเห็นย่าเลยเอาจริงเลยเนี่ยผมเพิ่งมาเห็นที่นี่ แล้วก็คือแล้วผมก็สงสัยด้วย
ถ่ายคลิปลง
ย่านี่ก็คือ จะเป็นน้องสุดท้องข
ใช่
องปู่เราอีกทีหนึ่ง
เตยมาเนี่ย
ปู่เราที่ปู่ผมนี่ผมจำได้แต่ผมเกิดมาเนี่ยปู่นี่ชื่อปู่จำหลัด
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับผมปู่จำหลัดนี่จะเป็นพี่คนโต
ใช่
เฮ้ย
ใช่ไหม
ยายฟอง
เอ้า
นี่ยายฟอง
ยายคองนี่ยายคอง
เอาเลยครับนี่ผมงงไปหมดแล้วเนี่ยแสดงว่า
เป็นน้องคนกลางแต่เป็นพี่ของย่า
อ๋อปู่เป็น อ๋อปู่ อ๋อ
พี่น้องคนโต
ย่าคอง
ย่าคอง
ย่าคองคือเป็นพี่คนโต
คนนี้ที่มาเดี๋ยวเป็นย่าคองคนโ
อ๋อ
คนนี้ที่เลี้ยงน้อง
ต
อ๋อคนนี้คือที่เลี้ยงน้อง
และย่าเนี่ยแหละเลี้ยงพ่อเรามาอยู่ด้วยย่าคองเนี่ย
พวกนี้ที่มากันหมดเลยเนี่ย
เออ
ครับ
ยายคอง
นี่ก็มาอยู่ด้วยกันหมดเลยเนี่ยเขามาครบหมดเลยเนี่ยพวกเรา
แล้วมีลูก3 คนแล้วคนไหนที่แบบใช้นามสกุลสินประเสริฐบ้างครับ
มีอยู่คนเดียวแค่นั้นเนี่ย
คือ
ตลาด
ตาหลั
ตลาด
ดนี่แกชื่อเล่นชื่ออะไรครับผมปกติ
เปบักเปบักขี้มูกเด้บักขี้มูกเด้
<laughs> บักเปบักคิวไม่บักเปนี่ผมรู้นะแต่ชื่อจริงอะผมเลยรู้ชื่อเขาว่าบักเปนี่เป็นชื่อพ่อผมเลย
นะ
สรุปว่าชื่อพ่อผมนี่พ่อผมแท้ๆคือพ่อจึกนี่แกชื่ออะไรกันเนี่ยแกชื่อจึกหรือเป
เขาก็เอิญมาเก๊ก
จิ๊ก
ชื่อเป
ซื้อเปซื้อเปคือกัน
ชื่อเป
แล้วพ่อของพ่อผมน่ะชื่ออะไร
เป
อ๋อพ่อชื่อเป
จำลาดจำลาด
แล้วมาตั้งลูกชื่อเปอีก
ใช่
จะมา
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่จำลาด
ซื้อเล่นซื้อเล่น
ใช่ใช่ใช่
ซื้อเล่นซื้อเล่น
ไม่ชื่อจริงชื่อจำหลัด
ใช่
ซื้อจำหลัด
ใช่
จำหลัดสินประเสริฐ
เออ
ชื่อเล่นชื่อว่า
ปี
พ่อ
เดี๋ยวขออยากคุยนิดนึง
ครับ
ที่มาของคำว่าเปนี่สมัยที่ได้ที่นี่อยู่กับพ่ออยู่กับปู่สำรัดมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
บอกว่า สมัยที่แกเกิดน่ะ เป็นหนุ่มน่ะ พวกพี่พวกญาติเรียกแกว่าเป ตั้งชื่อให้ว่าเป เรียกว่าเป
เรียก
พอแกมีลูกชายคน
มา
พอแกมีลูกชายคน
ครับ
มีลูกชายคนแรก
ลูกชายคนแรกคือ
ก็
มา
พ่อเรานั่นแหละ
พ่อเราพ่อผม
เขาเลยเอาชื่อที่เขาเรียก
นี่พ่อผมนี่พ่อเขาเลย นี่เปตัวจริง
เขาเลยเอาชื่อที่เขาเรียกปู่มาตั้งเป็นชื่อลูกชายคนแรก
อ๋อคือเอา
ใช่ใช่
จริงไหมครับ อ๋อแล้วคราวนี้ผมเพิ่งรู้อีกเมื่อกี้เลยเล่าให้ผมฟังบอกว่า คือย่ามี ทวดมีเนาะทวดมีทวดต้องย่าทวด
ทวด
ความจริงแล้วย่าทวดเนี่ยจะได้ให้แบบก็คือเป็นแม่ของปู่แล้วก็ของ
ย่าทวดมีลูกสามคน ของย่าทองที่เพิ่งตาย
คุณย่า แล้วก็ย่าพรด้วย
เออครับ
ย่าทองเนี่ยเป็นลูกสาวคนโต
แล้ว ย่ามีเนี่ยผมคิดว่ามาจาก ที่ไหนครับต้นกำเนิดมา
ประเทศลาว
ประเทศลาวเอ้า
บรรพบุรุษเราอยู่นครจำปาสัก
เดี๋ยว
หลักงงคือ
นครอะไรนะครับ
นครจำปาสัก
ฮะ
นครจำปาสัก
บรรพบุรุษเลย
นครจำปาสัก เอาแสดงว่าผม
เป็นคน
มีเชื้อสายประเทศลาวดิงั้น
ใช่ใช่
ผมลูกครึ่งเลยงั้น
ไม่แต่ว่ายายมีบอกว่าเป็นเชื้อเจ้า
ฮะ
มองโอม
งั้นกูต้องเป็นมองเลยเหรอ เดี๋ยวมองอันนี้คือเรื่องจริงครับเลย
เขาเรียกว่าเป็นเชื้อเจ้าด้วย
ฮะ
มีเชื้อเจ้าด้วย
เชื้อเจ้า
เจ้าที่นครจำปาสัก
เจ้ามือเอา เจ้ามืองั้นใครพ่อผม ตอนนี้แกยังเป็นเจ้าเลย
คนที่ไปอยู่
ใช่ใช่
เดี๋ยว
บ้านญี่ปุ่นเป็นหลวงเป็นมีตำแหน่งเป็นหลวงไง
เป็นหลวงเป็น
จริง เอามาฟังใกล้ๆเลยก็
ใช่
ชื่อหลวงอะไรครับ
หลวงแพ่งเหรอ
ฮะ
ใช่
ขุนแพ่งขุนพิทักษ์
นี่เราเนี่ยเป็น
หลวงแข้ง
อะไร
ลูกหลานเจ้า
เราครับ
เดี๋ยวนี้เราคือ
จากลาว
ลูกหลานเจ้า
ใช่เจ้าจากประเทศลาว
เฮ้ยผมเพิ่งรู้วันนี้เลยนะผมเลยลายถ่ายคลิปเก็บไว้เนี่ย
ใช่ใช่เป็นลูกหลานเจ้าที่มาจากประเทศลาว
ประเทศลาว
เนี่ย
สมัยก่อนนู้น
อืม
โอ้โหนี่เราเป็นลูกครึ่งนะครับผมเพิ่งรู้ตัวถึงว่าแบบผมแบบ
แต่ว่าหน้าตาก็เหมือนลูกครึ่งอยู่แล้ว
เฮ้ย ผมเพิ่งเหมือนมานี่แหละผมว่า
ไปยังไปยัง
แล้วอันที่ยิ่งข่าวว่า
อ่ะ
อพยพมาจากเขมรเรามาตั้ง
เอามาเขมรด้วยคราวนี้
เดี๋ยว
ก็มีเนาะ
ที่อพยพมาบ้านขี้ตุนมาจากเขมรแล้วก็มา
มาจากลาวไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวอัน
มาจากลาวก่อนแล้ว
จะได้หายข้าสงสัยวันนี้เลยสงสัยอะไรถาม
มาจากเขมรแล้วก็มามีอาชีพเป็นตีมีด จึงได้ว่านามสกุลรักษานี่คือ
ฮะ
ใช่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 
คนละกลุ่มกัน
กลุ่มเดียวกันนี่แหละ
ครับมันกลุ่มเดียวกัน
เขามาจากนู้นก็ย้ายมายังไงไม่รู้แต่ว่ามาตั้งตรงนี้เขาตั้งนามสกุลที่รักษาก็ตีมีดไง
ไอ้รักพานี่
คนละกลุ่มกันเนาะ
อ๋อมีนามสกุลรักพระอีก
คือญาติเราเนี่ยนามสกุลรักษากสิน
รักพระ กับสินประเสริฐนี่คือ
รักคือพระก็คือมีดพระนะ
ไม่รักพระกับนามสกุลสินประเสริฐนี่คือตระกูลเดียวกันไหม
ตอนนั้นไม่มีมีดทำไม่มีมีดชักลาบก็เลยไปลักมา
ก็
อ้าว
เอ้ยตีมีดสิ
อะไรกันแน่นี่
ไปไหนล่ะ
คือมาไปแล้ว
โอเคแต่ว่าไม่เลยผมขายข้องใจแล้วผมแค่แบบว่า
ครับ
นะคะสวัสดีนะคะ
ผมแบบดีใจแค่รู้ว่าเฮ้ยวันนี้พวกผมแบบต้นกำเนิดสินประเสริฐอะไรมาจากไหนอะไรยังไงครับผมสรุปว่าพวกเราเป็นลูกครึ่งนะครับผม ต้องเรียกอะไรเรียกเราว่าอะไรนะ มองนะครับผมจำไว้ผมจำผมเนี่ยถ้าเรียกผมต่อไปก็จำไว้ไม่เรียกพี่องค์พี่โอมอะไรครับผมเรียก มองโอมนะครับผม โอ้ลูกครึ่งนี่หว่าโอ้เพิ่งรู้ตัวถึงว่าแบบดู หน้าตาแบบไม่ใช่คนไทยนะครับ
แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขา เวลาคนนอนกัดฟัน
นอนกัดฟันเวลานอนกัดฟัน
เวลาคนที่เขานอนกัดฟันนะ
ครับทำไงครับ
เขามีความเชื่อว่าใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้าศพ
เดี๋ยวนะครับ
ล้างหน้าศพ
ไม่ใช่
แล้วก็เอาไปกิน
ผมไม่ใช่คนนอนกัดฟัน
นะ
นี่อาดอนนี่เป็นคนนอนกัดฟัน
แล้วก็เอาไปกิน หาย
อาดอนนี่แกเป็นคนนอนกัดฟัน
อันนี้มีเป็นเรื่องจริงนะ
อ๋อฟังก่อน
เพราะว่า ต้องเรียกยา
ต้องเรียกอะไรแม่
ต้องเรียกพี่ น้า
ไม่เป็นน้ายังไง
น้าป้าป้าต้องเรียกป้า
เป็นป้า
เป็นพี่แม่
ต้องเรียกป้าเป็นป้า
ป้าป้า
อ๋อเป็นพี่ป้า
เป็นลูกป้า
ป้าป้า
ครับ
เป็นป้าต้องเรียกป้า
ป้าเนี่ยเคยกินแล้ว
ป้า
ปกติเป็นคนนอนกัดฟัน
และหายเลย ใช่ใช่หายทีนี้น้องเนี่ยน้อง
ผมไม่ได้นอนกัดฟันยุ้ยเฉยผมก็กัดฟันเดี๋ยวครับ
ใช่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 แต่เวลาเรานอนเราก็เผลอไงใช้อันเนี้ยไปกินแล้วมันมีความเชื่อและหาย
อ๋อ ครับ อ๋อตามความเชื่อ
หายจริงๆ
กิน เนื้อมันหรือกินน้ำมันครับ
กินเนื้อค่ะน้ำก็ต้องไปแย่งคนตายอะสิ
อ๋อเลยครับผมนึกว่าเอาน้ำนะ
เอาไหมล่ะ เพราะถ้าน้ำที่คนตาย
ผมนอนกัดฟันเหมือนเดิมดีกว่าครับ
ความเชื่อว่าเวลา
คนที่นอนกัดฟัน
เขาให้กิน
ให้เอาเนี่ย
กินเนื้อมะพร้าวล้างหน้าศพแต่ตอนกินต้องกั้นหายใจแล้วเราก็อธิษฐานจิตบอกว่า ขอให้เนื้อมะพร้าวเนี่ย มารักษาโรคให้หายหรือว่าทำให้ร่างกายเราแข็งแรง คือส่วนตัวเคยกินมาแล้ว
อ๋อแสดงว่า
ของแม่เพื่อนเนี่ยเรารออยู่ว่าเราจะไปเอาของคนอื่นนี่เป็นของแม่เราเองเราก็ไม่กลัว
เนี่ยเพื่อนผมมีเพื่อน เรียนด้วยกันมัน
เป็นสับปะเลอ พวก
ไอโอในไหมกัดฟันตลอดเลยทำอะไร มันไม่มันติดมาดิ
โอ้ที่โอ้อย่ามาอ๋อ
มา เพิ่งเลิก
ถ้ากัดฟันอย่างนั้นคนละเรื่องละ
คนละเรื่องนะครับอ๋อ โอเคสำหรับใครอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะผมสำหรับใครแบบที่ ตามความเชื่อนะใครที่เป็นคนนอนกัดฟันกัดดังโกเก้ากัก
เป็นคนเชื่อก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ก็ให้เอา น้ำมะพร้าวที่แบบล้างเอาน้ำมะพร้าวเททิ้งแต่ว่าเราเอาเนื้อที่เป็นแบบเนื้อของเนี่ยมะพร้าวเนี่ยมากินกลืนขึ้นไปแล้วเข้าไปแล้ว
เนื้อมะพร้าวล้างหน้าศพ อย่างมะพร้าวอย่างเงี้ย ใช่ใช่ กินเข้าไปเลยค่ะตั้งจิตอธิษฐานแต่ว่าเคยกินแล้วค่ะ
จะทำตามความเชื่อนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว ย่าไหวจะไปแล้วครับผมเราไปแล้วต้องลาแต่ผมก็ยังดีใจครับผมก็ได้รู้แล้วว่าที่จริงก็คือต้นกำเนิดตระกูลผมมาจากประเทศลาวนะครับผมแล้วก็เป็นเชื้อเจ้าเลยสกับทุกคนที่เรียกผมต่อไปจะไม่เรียกโอมสายต่อนะผมต้องเรียกว่า หม่องโอมนะครับผมนี่ ย่าไปแล้วโอ้โห
อยู่บ้านเลยบ้านตะต้อยไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ลาอีกรอบหนึ่งครับผมโอ้ยอย่าลาอย่า
รักษาพระคุ้มครองนะ
ครับผมโอ้ผมเพิ่งรู้เลยผมลูกครึ่งเลยเนี่ย จริงๆไหมครับนี่อีกรอบหนึ่งก่อนไปครับผม
อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครรวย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 
โอ้นี่
โอ้ยอย่าให้พรกันย่าให้พรหน่อยย่า
โอ้ นี่
ไปไปเดินตามคนอย่าจนกว่าใคร
ก็ได้แล้ว
ครับผม
มาเป็นมา
เดี๋ยว
โอ้สุดยอดเลยเฮ้ยลูกครึ่ง
สวัสดี
สบายใจแล้วไปโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ แบบถ่ายแบบเก็บไว้นะครับผมก็อยากให้รู้นะครับผมอะ ลูกครึ่งนั่นเนี่ย
ตั้งแต่ป้าน้องเสียนั่นแหละ